มาแล้วเช็คชื่อเลยเด้อ เดี๋ยวนี้ครูจะส่งลิงก์ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์แบบทดสอบไปนิดหน่อยเนาะไม่ได้ยากอะไร
ครูครับไม่ค่อยดังอะครับครูพูดไม่ค่อยดังอะครับ
พูดไม่ดังเลยเหรอฮัลโหล เอ๊ะครูพูดไม่ตรงไมค์หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเครื่องผมไม่ค่อยได้ยินเสียงครูอะ
เอ๊ะหลายคนก็พูดแบบนี้เหมือนกันเนี่ยแสดงว่าไมค์ครูน่าจะเริ่มเสียแล้ววะ
แต่ผมได้ยินนิดเดียวอะครู
แต่ครูพูดดังมาก แต่ครูก็ได้ยินพวกเราชัดชัดมากเลยนะเนี่ยสงสัยไมค์ iPad ครูน่าจะไม่ค่อยดังแล้วมั้ง
ผมต้องเอาหูจู้โทรศัพท์ไว้
<laughs> โอเค ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยววันนี้จะ
ครับ
ฝากเอาแบบฝึกหัดไปนะครับ แต่ก่อนจะไป
เอาครูแล้วข้อสอบอะไรที่ครูส่งมาครับ
เดี๋ยวให้ทำนะ เดี๋ยวจะให้ทำเพราะว่าตอนแรกครูคิดว่าครูนัดห้องเราแล้ว แต่ที่ไหนได้ก็คือครูไปนัด2/2เดี๋ยวงั้นครูก็จะสอนพวกเราสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวส่งลิงก์ตามไปให้ ไม่ได้ยากนะครับ ข้อสอบนี่ ไม่ยากเลย อ่ะไปไม่เสียเวลานะครับ มันบันทึกข้อความไปแล้วเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วก็
เห็นไหมครับซึ่ง
นะครับเซ็นชื่อด้วย หลักการการแก้โจทย์ปัญหาสัดส่วน
ขึ้นอยู่เต็มเกาะเลยนะครับเราสามารถ
การทบทวน
กินได้นะครับ
นะครับ
โอ้นี่คือได้เลยของมันเนี่ย
หลักการแก้โจทย์
หลักการแก้โจทย์
มีอยู่ 4 ข้อ
มีอยู่สี่
ครูคะเสียงสะท้อนค่ะ
อ๋อ เอ๊ะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงครูเหรอ น่าจะเป็นที่ iPad
เสียงมันสะท้อนค่ะ
เสียงสะท้อนอ๋อมีคนเปิดไมค์ นะโอเคหลักการแก้โจทย์ปัญหาสัดส่วนนะครับมีอยู่4ข้อหลักๆนะจำไว้ให้ดีนะครับ ขั้นแรกก็คือสมมุติค่าตัวแปรก่อนเนาะโดยค่าที่สมมุติได้นะครับอาจจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนาะเช่น x หรือว่า a หรือ b หรือ y นะตรงเนี้ย เราต้องสมมุติค่าในสิ่งที่เราอยากรู้ก่อนนะครับในหนึ่งข้อในส่วนใหญ่จะมีเพียงแค่อันเดียวเนาะสิ่งที่เราจะสมมุติ 2 พิจารณาซิว่าไอสิ่งที่โจทย์เปรียบเทียบให้เนี่ยมันเป็นอัตราส่วน2อัตราส่วนยังไง เนาะ แล้วก็3เขียนอัตราส่วนตรงนั้นมาอยู่ในรูปสัดส่วนนะครับและ4ก็ใช้หลักการการคูณไขว้ในการหาค่าตัวแปรนะครับ มีตัวอย่างของโจทย์ อันนี้เป็นการทบทวนนะคือเราเคยพูดกันไปหลายครั้งแล้วเนาะ เช่นโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง90นะครับกว้าง90นะถ้าอัตราส่วน ของความยาวต่อความกว้างเป็น7 ต่อ 5อย่างเงี้ย จงหาความยาว อย่างนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้ก็คือความยาว นะครับอันนี้ก็หลักการข้อแรกก็คือแทน x ด้วยความยาว แบบนี้เนาะคือโจทย์อยากรู้อะไรก็แทนค่ามันด้วยตัวแปรนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการ ข้อ2เราก็ไปพิจารณาดูซิว่า ไอประโยคสัญลักษณ์ที่ได้มาเนี่ยมันไปเขียนเป็น สัดส่วนยังไงนะครับเขียนเป็นสัดส่วนยังไงก็เทียบ ด้านกว้างต่อด้านกว้างด้านยาวต่อด้านยาว แบบนี้เนาะ แบบตัวอย่างเช่น7แต่ว่าด้านยาวอีกอันนึงเราไม่รู้เนาะกับอีกอันนึงก็คือด้านกว้าง5ซึ่งเขาต้องการไปเปรียบเทียบกับในส่วนของ90แบบนี้ ลำดับที่3เราก็เขียนออกมาเป็นในรูปสัดส่วนได้นะครับแล้วเราจะแก้สมการหาก็ใช้หลักการการคูณไขว้ นะครับใช้หลักการการคูณไขว้หาค่าตัวแปรอ่ะโต๊ะตัวนี้ยาวเท่าไหร่ดี ใครคิดได้บ้าง ยาวเท่าไหร่ดี ใช้หลักการการคูณไขว้หน่อยสิ ใครตอบได้ แก้ยังไงดี ก็ ตอบนึก <laughs> กดเครื่องคิดเลขได้นะครับกดเครื่องคิดเลขได้ ย้ายอะไรดี ทันไหมใช้หลักการการคูณไขว้ไงลืมไปแล้วเหรอ งั้นครูขอแคปปุ๊บแล้วไปเขียนใน แอปที่เขียนได้นะแป๊บนึงนะ เนี่ย ใช้หลักการการคูณไขว้เขียนไงดีครับ ก็คูณทะแยง คูณเลย เนี่ย แต่ปกติไม่ต้องคูณหรอกเพราะว่าเราต้องการรู้ค่า x ตัวเนี้ยตัวเดียวอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ทำไมครับย้าย90ที่หารอยู่เนี่ย ขึ้นไปคูณเลย7 ส่วน 5ตรงนี้ก็7 ส่วน 5คูณ90ก็เท่ากับ x แล้ว แค่นี้เราก็รู้คำตอบแล้ว เนาะ คำตอบได้อะไร โต๊ะตัวนี้ยาวเท่าไหร่ดีถ้าตอบไม่ได้นี่ทำข้อสอบปลายภาคกลางภาคไม่ได้นะเนี่ย แต่วันนี้ทดสอบธรรมดานะไม่ได้ทดสอบกลางภาค ก็เอา7คูณ90ไงแล้วก็หาร5ได้เท่าไหร่ครับ งั้นไม่เฉลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ทบทวนอย่าลืมนะว่ามันคือเรื่องทบทวน <laughs> ทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ทบทวน เว้นไว้เว้นคำตอบไว้ เผื่อจะค่อยไปอยากทำนะครับ มันยังมีในส่วนของ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างว่าถ้าจะเลือกหัวหน้าห้อง โดยมีผู้สมัคร2คน คือบัญชากับวินัย นะครับอัตราส่วนของนักเรียนที่เลือกบัญชาต่อวินัยเป็น4ต่อ2คำถามคือถ้าเลือกวินัย10คนจะเลือกบัญชากี่คนนะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือสมมุติตัวแปรตัวแปรที่เราอยากรู้ก็คือเลือกบัญชากี่คน ก็ให้ตัวแปรตรงนั้นเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษซะ เนาะในนี้ส่วนใหญ่ก็ ยกเป็น x เป็น y ก็ได้นะครับส่วนใหญ่นักเรียนก็ ชอบ ยกเป็นสัญลักษณ์ x อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นที่นิยมเนาะแล้วก็ไปดูซิว่า บัญชาต่อวินัยสัดส่วนมันเป็นยังไง4ต่อ2ใช่ไหมครับถ้าเลือกวินัย10คนก็จะเลือกบัญชากี่คนก็เอาไปเขียนเป็น สัดส่วนเนาะเลือกบัญชาก็อยู่ด้วยกันเลือกวินัยก็อยู่ด้วยกันนะจะอยู่ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้แต่ต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน เนาะตรงนี้4ต่อ2ก็จะเท่ากับ x ต่อ10แบบนี้ แล้วก็ค่อยอะไรครับค่อย คูณไขว้ในการหาค่าสมการของตัวแปร แบบนี้เนาะ คูณไขว้ส่วนคำตอบเป็นเท่าไหร่โอเคไม่เป็นไร นะครับคำตอบจะเป็นเท่าไหร่นั้นไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้เรามาทบทวน จะมีในส่วนของการระดมความคิด ตอบให้ดีตอบให้ไว ใครตอบได้ ให้บอกครูเลยนะ ข้อแรกช่วยตอบนะครับใครตอบได้จะได้ คุณครูจะได้จำไว้จะได้บวกเพิ่มให้ นะครับ ให้ตอบออกมาเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีแดงสีเขียวแบบนี้เนาะ รถบัส1คัน บรรทุกผู้โดยสารได้25คน เขียนอัตราส่วนได้ตรงกับข้อความใด ข้อความใดครับ ข้อไหนดี ฟ้าเหลืองแดงหรือเขียว
สีแดงมั้งครับ
ดีมาก พระ พลธกรบวกหนึ่งเนี่ย พล เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวครูบวกให้ ตรงนี้ถือว่าถูกต้องเพราะว่าเราก็ให้หน่วยมาด้วยว่ารถบัสมีหน่วยเป็นคันต่อผู้โดยสารที่มีหน่วยเป็นคน นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับไปข้อถัดไป อัตราส่วนข้อใด มีค่าไม่เท่ากับ ไม่เท่ากันนะ กับ6/9สีอะไรดี ตอบให้ดีตอบให้ไว
สีน้ำเงินครับ
พลกรอีกแล้วเรียนอยู่คนเดียวแล้วหมด บวก2แล้ว นะที่ไม่เท่าเพราะอะไรนะครับจะเห็นได้ว่าอัตราส่วนที่มันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างเท่ากันอย่างสีแดงเนี่ยมันก็คือการนำ6กับ9เนี่ยไปหารด้วย3ใช่ไหมครับ ก็เท่าเนาะส่วน12กับ18เนี่ยก็คือนำ6กับ9เนี่ยไปคูณ2ส่วนสีเขียวก็คือนำ6กับ9เนี่ยไปคูณ4ส่วนสีฟ้ามันไม่เท่านะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่า18มันเกิดจาก6คูณ3แล้วก็25เนี่ยมันไม่มีอะไรที่9คูณได้เยี่ยมมาก ตอบได้รวดเร็วมาก ข้อ3 <laughs> ถ้า5ต่อ8เท่ากับ25ต่อ x แล้ว x เท่ากับอะไร
สีเขียวมั้งครับ
โอ้โห ไม่มั้งแล้ว <laughs> มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจครับ
<laughs> ดีมากครับถูกต้องครับพลธกร ตอบอยู่คนเดียวเลยเนี่ยคนอื่นไม่ตอบเลยเหรอเนี่ย ไม่ใช่แล้วมั้ง ที่มันเป็น40ก็เพราะว่ามันเพิ่มขึ้น ยังไงพลธกรคิดยังไงบอกครูซิ มันเพิ่มขึ้นยังไง
8คูณ5ครับ
อ๋อ8คูณ5เพราะว่า5มันเพิ่มขึ้น
5 คูณ5 25
5ใช่ดังนั้นมันก็ต้องเพิ่มขึ้น5เท่าเท่ากันนะเยี่ยมเยี่ยม ต่อไปข้อ4ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีไข่ไก่ต่อไข่เป็ดเป็น3ต่อ4ถ้ามีไข่ไก่600จะมีไข่เป็ดเท่าไหร่
800เอ้ยสีเหลืองครับ
<laughs> เฮ้ยคนอื่นนี่ไม่มีตอบเลยเหรอเนี่ย สงสัย โอ้บวกให้พลกรอยู่คนเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยคนอื่นมาเรียนแล้ววะเนี่ย <laughs> หรือว่าตอบไม่ทันครับตอบไม่ทันแน่เลยเนาะพลกรแบบเก่งมากเลย ไม่มีใครตอบทันเลย
กำลังจะเปิดไมค์แต่ก็ไม่ทันสักรอบเลยครับ
แปด มันเร็วจริงๆเลยเนาะมันเร็วมากเลยอะนะที่เป็น3 ต่อ 4ก็คือมันยังไงครับมันคือ
ไอ้นี่มันร้าย
200เท่าเนาะ3เนี่ยเพิ่มไปเป็น600ฟองนี่คือเพิ่ม200เท่าดังนั้น4เนี่ยเพิ่ม200เท่าเนี่ยก็จะเป็น800ฟอง นะครับมีอีกไหมเนี่ย โอ้เอ้ยข้อนี้อาจจะทัน ข้อหลักข้อที่3ของการแก้โจทย์ปัญหาคืออะไร หลักข้อที่3ของการแก้โจทย์ปัญหาสัดส่วนคืออะไร พลกรอาจจะไม่ได้ก็ได้นะเนี่ย หลักข้อที่3คืออะไร เอาแล้วอธิบายไปตอนต้นคาบไม่ฟัง อะไรดี ข้อที่3ไม่ใช่ข้อแรกนะ หลักข้อที่3มันมี4ข้อหลักมันมี4ข้อ อ้าวเงียบเลยงงเลย
หาค่าตัวแปรป่ะครับ
หาค่าตัวแปรข้อที่4ยังไม่ถูกต้อง
สีแดงป่ะครับ
สีแดงพิจารณาเปรียบเทียบโจทย์แสดงเป็นอันนั้นข้อ2ยังไม่ถูกต้อง
สีเหลืองครับสีเหลืองครับ
สีเหลืองสมมุติค่าตัวแปรนั้นข้อแรกเลย
งั้นสีฟ้าครับสีฟ้าครับ
มันต้องถูกสักอันเนาะใช่ไหม กิรติเพิ่งเข้ามาสีฟ้านะครับ สีฟ้าบวกให้ปัจจยาโอ้โหตอบแบบช้อยสุดท้ายแล้วอะ
เย้
แป๊บนึง ได้บวกอีกหนึ่งข้อ แล้วมาดูกันสิว่าแล้วหลักการจริงๆเนี่ยลืมไปอีกแกนะสรุปบทเรียน วันนี้ครูจะบอกว่าไอการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยอย่างแรกเลยเราสมมุติค่าตัวแปรก่อนแสดงว่าที่พูดไปเนี่ยไม่ฟังเลย <laughs> แล้วก็เปรียบเทียบพิจารณาอัตราส่วนแล้วจึงไปเขียนเป็น สัดส่วนนั่นคือข้อเมื่อกี้ข้อ3นะครับแล้วสุดท้ายค่อยหาค่าตัวแปร นะครับ คาบหน้าเนี่ยจะไปเรียนเกี่ยวกับการ ประยุกต์ในรูปร้อยละแล้วนะครับสัดส่วนเนี่ยก็เรียนมาพอประมาณแล้ว แต่ว่ายังเรียนไม่หมดสักทีนะครูว่าจริงๆอยากเจอในห้องเรียนนะครับเพราะว่าสื่อตรงนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็อยากจะให้นักเรียนได้ดูอ่ะแต่คือมันยังไงอะเรื่องชั่วโมงออนไลน์เนาะมันก็ ลำบากอ่ะมันก็ลำบาก อ่ะเดี๋ยวจะฝากแบบฝึกหัดไปนะครับไปทำ อ่ะแนะนำการทำนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบทดสอบเนาะนักเรียนสามารถอะไรติ๊กติ๊กอะไรครับ ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกแบบนี้ อย่าหาทำ <laughs> เพราะว่า มันจะได้ศูนย์ นะ <laughs> มันจะได้ศูนย์ติ๊กแค่ช่องเดียวพอนะครับครูลองแล้วนะครับไม่ใช่ว่าครูไม่ลองนะครูลองติ๊กทุกช่องเลยปรากฏว่าได้ศูนย์ นะครับติ๊กแค่ ถูกที่สุดพอนะครับถ้าติ๊ก2ช่อง ครูคิดว่าคะแนนมันจะติดลบอีกนะติ๊กช่องเดียวพอนะครับข้อละช่องพอ ถ้าเราไปติ๊กเนี่ยเนื่องจากโปรแกรมมันกำหนดไว้ว่าถ้ามัน false หรือว่ามันผิด คะแนนมันก็ติดลบนะครับถ้ามันถูกคะแนนมันก็เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ไปลองทำดู มี10ข้อนะครับเมื่อคืนเรียงมาอาจจะไม่ค่อยสวยงามนะครับเสร็จแล้วกด finish เนาะ
ครูครับ
ครับ
กำหนดส่งวันไหนเหรอครับ
ก็ดึกๆก็ได้ครับประมาณ 2 ทุ่มค่อยส่งก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้ครูนัดม.2 เนี่ยทำ
ไม่เป็นไรครับผมจบเรียนเสร็จแล้วผมนั่งทำไหม
ได้แล้วว่าเวลาที่เราอารมณ์ดีๆเราค่อยทำก็ได้ <laughs> แล้วก็เสร็จแล้วก็ ใส่ชื่อนะครับแล้วก็ group level ก็คือห้องแล้วกดไลค์กด send นะครับตรงนี้ไม่ต้องใส่รหัสเพราะว่าเป็นแบบทดสอบจะไม่เห็นเฉลยนะครับจะไม่มีใครเห็นเฉลยแล้วก็จะไม่แสดงคะแนนด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสอบตกครูก็จะทำไมค่อยเรียกมาสอบซ่อมใหม่แค่นั้นเนาะเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้นะครับ มีคำถามไหมวันนี้ เรียนพอประมาณเนาะ
มีครับมีครับ
ถาม
ปรัชญาจะได้เกรดสี่ป่ะครับ
โอ้โหปรัชญาตอบไม่ทันพลทกรเลย
<laughs>